จับสองคนเลยสองคนสองคนมา
ตาไปไหนอ่ะตา
เออปากปากหนูอยากไปกับลุงไหม
เอา เที่ยวนั้นปีนั้นเอาไปล่ำมันยาช่วงช่วงนั้น
ไปไหมคะ
กูบอยโคเวอร์แบนใหม่ๆเนาะคูณเอาฟ้าแป๊บซี่เอาตะปูเลยเหรอเพราะมันฟ้าแป๊บซี่เหรอเอามาใส่
ไปไป
มันมันใส่ตรงนั้น
สาวเชียงใหม่ น้องเป็นสาวเชียงใหม่
น้ำน้ำน้ำแห้ง
ตา
อยู่ที่นี่เป็นงานใช้ต้องการ
เออจะไปจังไหนไปไหม
พ่อจะไปเพชรบูรณ์แล้วก็ไป
ไปไหม
อ่า นครสวรรค์ยาวเลยสามสี่วันนะคะ
ปอดพ่อไหมปอดพ่อ
หนูคิดถึงพ่อมากเลยบัดนี้ตาพอกันเลยไอ้ว่าน้ำหนักพอกัน
เอาเอาเอาจุ๊บพ่อยังจุ๊บพ่อยังจุ๊บพ่อยัง
เอาเอา คนละอันคนละอันนะฮะ
เอาจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อ
ข้าวใส่ใส่
ไม่ต้องไปหรอกเนาะ
หอมเลยหอมเลย รักพ่อมากไหม รักพ่อไหมเออพี่พลอยรักไหม
รักไหมคะ รักไหมคะ
เออคิดถึงไหม
เอา
แม่บ่ไหวไปถึงสองคน
เห็นอาดอาดเห็นอย่างใส่บูเห็นอาดมาเลยเป้า
เป่าทอง
เนี่ยเอาซอยลูกเนี่ยให้ลูกก็ไหวไม่ไหว
เออ
ไอ้ล้างล้างจมูกไงล้างจมูกอ่ะ
ล้างจมูกไงลูก
ล้างจมูกยังไงล้างจมูกทำไงคะล้างจมูก
ออกเป็นตอนเป็นตอนเลยล้างจมูกทุกวันเลยค่ะ
ล่างจมูกก็ได้
ไปก่อนนะคะเอาจุ๊บหน่อยค่ะ
หนูเก่งหนูเก่งมากหนูล้างจมูกได้
จุ๊บหน่อยค่ะ เอาจุ๊บหน่อยค่ะ จุ๊บหน่อยค่ะเฮ้ยเหยียบแจ็คสัน
เออเออคือเห็นกันมาใส่อีกบัดเนี่ย
ไล่ดิ่งเดินเลยจะมันง่ายเฮ้ย
เว้ย
โอ้
ลุกขึ้นพี่หลอกพี่หลอก
น้องเพชรเดินทางปลอดภัย บอกพ่อก่อน พ่อจ๋า พูดตามยาย พ่อจ๋า พูดพูดตามยาย พ่อจ๋า
พ่อแม่
นาอาร์ตจ๋า เดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาเอาเอาใครใครใครยิ้มหวานจะให้ใส่ เออเออเออไหน
ไปแล้วเด้อลูก
ไปแล้วเดินทาง
ค่ะ
อย่างงอแงนะครับ
ปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะ
จุ๊บ
หาตังค์มันหมาน
โอ้ปิดปิดจ้าปิดปิดปิดโอ้หายหายหายตาตายืนตรงนู้นนี่จะได้เห็นสอง
ตามแล้ว
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เออ ไปไป
ไปไป
มาเอามาน้องพลอยน้องพลอยมาลูก
ไปไปเลยลูกไปหน่อย มามายายถือไว้ให้
น้องพลอยไปหน่อย
ยายถือไว้ให้ก่อนไฟก่อนไฟพ่อก่อน
ไปกับไปกับพ่อก่อน
ไฟพ่อก่อน โอ้ยเอาไฟ
อย่างงอแงนะครับ อย่างงอแงอย่ากัดกันนะ
จ้า หนูสัญญา
อย่าหยุม
หนูสัญญา
อย่าหยุมหัวกันนะลูกนะ
หนูสัญญาค่ะ มา
ไปก่อนเนี่ยสวัสดีครับ
ครับเดินทางปลอดภัยคร
ครับลูกเดินทางปลอดภัยลูก ทุกัคนเลย
บ อาจิ
อาชี
พ่อจ๋า
อาชี
โอ้ไฟไฟไฟยังไม่ได้ไฟอาร์ตเลย
เห็นอาชีไหม อาชีไหม
ไป โอ้ย
อาชี
โอ้ยไฟพ่อ โอ้ยไม่ได้ไปดอกมือนี่ไม่ไปจุบจุบด้วยส่งจูบด้วย
อาชี
ไปไปไปแล้ว
อ้าย
ไปแล้วไปแล้ว
ส่งจูบพ่อ โอ้ยส่งจูบพ่อก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยจุบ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 เออโอ้โหไปเลยครับเดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยไปละ.